อันยองอาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งมาเป็น map map แนวไหนก็ไม่รู้นะ เล่นสูงสุดสิบสองคนนะ map แนวอะไรก็ไม่รู้แบบ ลองลองก็ไปเล่นครั้งหนึ่งแบบงง งงไปเลยแบบ หืม มันคืออีหยัง <coughs> มันคือแบบอีหยัง แป๊บหนึ่งนะ ไหนดูสิ <coughs> มาไปกับเสียงนะฮะ อ๋อเออช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เออกำลังจะไปช่วย ไม่มีดาบดีๆกว่าเขาเหรอ ไหนดูดาบก่อน ดาบไม้นี่นะ โอ้โห สายเติมนะฮะ ดาบต่อไป เท่าไหร่ สองร้อย อะไรอะ อีเวนต์เหรอ ฝึกฝนก่อน เดี๋ยวขอเป็นเสื้อแป๊บนึงนะ มาแล้ว เมื่อสักครู่นี้เรา เอ่ม ใส่ชุดผิดนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เซิร์ฟโอเค โอเค เมื่อกี้มันบั๊กไอ้ตรงนี้เนาะ แป๊บนึงนะ บิโก้เด้งมา ไหนดูสิ เข้ามาบั๊ก เราขอเป็นเซิร์ฟก่อนนะ เซิร์ฟบั๊ก น่าจะอันนี้น่าจะ เดี๋ยวค่อยมาทีละส่วน เนี่ย เออ โอเค อันนั้นมันบั๊กที่เซิร์ฟ ช่วย โอ้โห ช่วยดู ด้วย โอ้โห มาเลย แกปล่อยเพื่อนข้า ถ้าแกไม่ปล่อยเพื่อนข้า ข้าจะฆ่าแก แล้วแก แล้วข้าจะฆ่าพ่อเจ้า เจ้าฆ่าพ่อข้า ข้าจะฆ่าพ่อเจ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย วันตายของเจ้า ได้ที่สุดแล้ว
เราหัวคน เยี่ยมมาก เป็นหัวเจ๋งเยี่ยม
ตายซะเถอะ แค่เดินแค่นี้ก็พอแล้ว เออ auto click ไปเลย
เอาไปดูชื่อ บางคนเขา
ลูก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 พี่ตายไปแล้วเหลือแต่ลูกน้องนี่แหละ ดูดิว่าน้ำเรากระโดดลงได้ไหม กระโดดลงไม่ได้ มันจะ teleport เรากลับมาจุดเริ่มต้น จึ๊บ <laughs> ว่าแล้ว เหมือนเกมรู้ ว่าผู้เล่นจะเหลี่ยม ว่าผู้เล่นจะเหลี่ยม เขารู้เขาป้องกันมาแล้วไอ้เจ้าของแมป รู้ว่า อันนี้เรา reset นะ reset ตกตกข้างๆไม่ใช่อะไรนะมัน bug ไหนดูดาบดิ ร้านค้าร้านค้า เราปลดล็อกโซนนี้มาแล้วมาโซนนี้แล้วเออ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  ขอด้วยเพื่อน เดี๋ยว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  แจ้งเตือนอะไรตอนนี้คุณเอิมถ้า คนที่ติดตามแจ้งเตือนบ่อยจังเลยนะในบิโก้ ทำไมเราไม่เปิด หนึ่งร้อย ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แมว เอาแมวมาให้ข้าพเจ้าทำเพื่อ ไปสู้ดีกว่า อ๋อ เราก็พอสู้ได้อยู่นะโซนเนี้ย เราก็พอสู้ได้อยู่นะโซนเนี้ย ใครจับใครมาแน่น่ะ สรรหาสรรสรรหาสรรจับเพื่อนของข่อยมาดอ เพื่อนของข่อยอยู่ดีๆเนาะ เป็นเป็นจังไดเนาะจับเพื่อนของข่อยไขผู้ใด ผู้ใด อ้อ เพื่อนหน้ามังกรของข่อยเอง <coughs> เพื่อนหน้ามังกรของข่อยเอง เอ้า รอจนมันเกิด เพื่อนของข่อย เพื่อนคนนี้ของข่อย บังอาจจะเพื่อนของข่อยมาอีกเนาะ อีกโซนหนึ่งขะไผ จับไผมาอีก คนคนอื่นมีไม่จับ มันจะพึ่งของข่อย เออ มีเพื่อนแค่เจ็ดสิบสองคนเถอะ <coughs> เรายังไม่ได้กระโดดไปเรายังไม่ได้เข้าไปตรงนั้นปะ ใช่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  เออ ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเข้าตรงเรายังไม่ได้เข้าไปตรงนั้น เฮ้ยทำไมโซนนี้ บอกคำเดียวว่า เฮ้ย ดีอ่ะ นี่ตรงเนี้ย <coughs> ดีนะ ดีนะไอ้ตรงเนี้ย โอ้ส่วนนี้ดีอ่ะ โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายบาย